วันนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตก่อนเลยช่วงต้นรายการ
อ่า ครับ
แสดงความยินดี
อืม
กับแฟนกีฬาชาวไทย
ครับ
เมื่อประมาณสัก2 ชั่วโมงที่แล้วเองเนี่ย
อืม
ทีมนักกีฬาจากประเทศไทย นะฮะเป็นนักกอล์ฟหญิงหรือว่าสวิงสาว
อ่าฮะ
ไปสร้างประวัติศาสตร์ที่ซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกาด้วยกันคว้าแชมป์เป็นกอล์ฟประเภททีม รายการ Hanwha Life Plus International Crown นะฮะซึ่งก็แข่งขันกันที่ TPC Harding Park อยู่ที่แคลิฟอร์เนีย
อืม
ที่ว่าสร้างประวัติศาสตร์คุณสุภชัยครับ
ครับ
รายการ International Crown เนี่ยถือเป็นรายการเดียว ใน LPGATour
อืม
และเป็นรายการเดียวของโลกกอล์ฟของสุภาพสตรี
อืม
นะฮะ
ครับ
ที่ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยมาแข่งขันในฐานะตัวแทนของประเทศต่างๆ
อ่า
อย่างของเราเนี่ยสี่สาวไทย
ครับ
ก็ประกอบด้วยนะฮะจีโน่ โปรจีนนี่นะฮะอัธยาทิติกุล
อืม ครับ
นะมี2พี่น้องจุธานุการนั่นคือโมริยาและเอริยา
อืม
แล้วก็โปรเหมียวปภังกรธวัฒนกิจหรือว่าโปรแพตตี้
อ่า
นะก็มีอยู่ 2ชื่อถ้าชื่อฝรั่งหน่อยเพราะแกเรียนเมืองนอกไง
ครับ อ่า อ่าอ่า
ถ้าเรียนหนังสืออยู่เพื่อนเรียกแพตตี้แต่ชื่อเล่นจริงๆเนี่ยคือเหมียว
อ่าอ่า อ่าครับ
นะ 4คนร่วมกันคว้าแชมป์มาได้เมื่อ2ชั่วโมงที่แล้วนี่เองนะ
อืมนะครับการคว้าแชมป์นี้คือชนะเจ้าถิ่นเลยใช่ไหมคุณมหา
ก็คือชนะเจ้าถิ่นในรอบรองชนะเลิศ
อ๋อรองชนะเลิศครับ
ใช่เขามีทั้งหมด8ชาติด้วยกัน
อืมครับ
นะฮะทีมละ4คน
ครับ
ของเราเนี่ยนัดแรกที่เรียกว่า
อืม
round robin number one เนี่ย
ครับ
นะฮะเราเจอกับญี่ปุ่น
อ่า
ชนะไปได้
ครับ
รอบ2เจอเกาหลีใต้ก็ชนะไปได้
อืม อืม
รอบ3เจอออสเตรเลีย
ครับ
ก็ชนะไปได้
อ่า
แล้วก็มารอบรองชนะเลิศ
อ่าฮะ
นะฮะ สหรัฐอเมริกาเราก็เอาชนะมาได้เป็นเจ้าถิ่นด้วย
อ่าใช่
แล้วรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเราโคจรกลับมาพบกับออสเตรเลียอีกครั้งหนึ่ง
อืม อ่า
ชนะขาดลอยเลยครับ3-0 แมตช์
โอ้โหก็เรียก
3-0 แมตช์นี่คือ2แมตช์เป็นประเภทเดียว
อืม อืม
นะเป็น match play
ครับ
กับอีกแมตช์หนึ่งเนี่ยเป็นแบบ foursome
อืม
คือเล่นกัน2คนสลับกันตี
อ่า อ๋อแบบนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะของทีม โปรสาวไทย
เป็นครั้งแรกของประเทศไทย
ของประเทศไทยเลยโอ้โห
สำหรับถ้วยแบบนี้
อ๋อครับ
นะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการไปแสดง ศักยภาพในเวทีระดับโลกเพราะนักกอล์ฟที่มาเล่นในรายการนี้คือต้องอยู่ใน ranking
อือหือ
ที่ถูกจัดเอาไว้นะฮะแล้วต้องเป็น8ชาติที่มีจำนวนนักกอล์ฟเนี่ยอยู่ใน
ครับ
ranking นะฮะที่ได้มีการกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นนักกอล์ฟชั้นนำจากทั่วโลกนะฮะ
อืม อ่า ครับ
ที่ผ่านเข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายตรงนี้
อืม
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนกีฬาชาวไทยนะ
ครับ